ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสา
เนี่ยบอกไม่ใช่ไหม
สา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวาง
ร้องผิด
เหมือนเขา เขาลดลงมาหนึ่งหรือสองอ่ะ
กลาง
คือตอนที่เราไปนั้นอ่ะเขาบอกลดหนึ่งแต่พอไปกับครูฟอยบอกลดสอง
ประมาณ เออ อันนี้อันนี้สูงหรือต่ำ
ว่า ยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ไปบ้านนี้ก็
ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางว่าฤดี
ว่างหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะว่านาลี
ว่านารีเราจะรักภักดีร้อยวิญญาณ
เราจะรักภักดี ร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลีเอ่ย
ว่า
ว้า
ใจ พอรู้ตัว
เฮ้ยพี่ก็ร้องได้นะเพลงลูกลูกกรุงลูกไทยเดิมอะไรเงี้ย
ก็น่าจะคีย์นี้แหละ พอรู้ตัว
ได้ไหมมันมันยากไหม
ไม่น่ากินในนี่เลยเจ็บคอ
เออลองซ้อมกันวอร์มถือว่าวอร์มเสียงไปด้วย มันอันนี้จังหวะแบบนี้มันต้องเต้นยังไงมาแบบอันนี้ปะ
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
ไม่ใช่เก้าผิด
จนอุตสา
ด้วยเกิดความรัก
พี่เก้าผิดอ่ะ
ผุดขึ้นที่กลางวาง
พี่เพี้ยนอ่ะเมื่อกี้
เมื่อดี
ว่า
พอรู้ตัว
เมื่อกี้คำว่าผุดขึ้นน่ะกับคำว่า
ผุด
พี่พี่ต้องร้องหาไทยไม่ใช่หรอพี่ร้อง
เออใช่ใช่พี่น้องผิด ผุด ผุดขึ้นผุดขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอทำสมาธิกับกับคีย์นี้กัน ซ้อมมาแต่คีย์นู้น
มันมันร้อง หรือดี
ปั๊ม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 
ถึงเธอ
ตั้งแต่หัวค่ำจบ <coughs> สบาย
เอาน้ำไหมเอาน้ำ
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวางหาไทย
เออ
พอรู้ตัว
เออไว้ว่าคีย์นี้พี่ร้องสบายกว่า
ก็รักเธอเต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิษสมัย ยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึง
พี่ซ้อมของพี่ก่อนดีกว่าเวฟได้แล้ว
ตุ้ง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  ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวางหทัย พอรู้ตัวก็รักเธอเต็มดวงใจผิดอีกแล้ว
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิษยอดพิษสมัยโอ้ยผิดคีย์ตลอดเลย
พิสมัย
ใช่ไหม
ยอดพิสมัยยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางหทัยโดนด่า เดี๋ยวพี่โดนด่าแล้ว
เมย์ก็โดนด่า
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
มันไม่ได้อะ
หายใจไม่ทันนะด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวางหทัย พอรู้ตัวก็รักเธอเต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิษสมัย ยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางว่างฤดี
วางหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
พอนาลี
วนารี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลีเอ่ย เอางี้นะตอนจบน่าเกลียดอ่ะ เออน่าเกลียดไม่แพ้กัน
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไม่น่าเกลียดเกินไปอ่ะ
คิดถึงเธอ เหมือนพี่จะมีปัญหากับท่อนขึ้นมันไม่กูบอะ น่าเกลียดมาก
เฮ้ยน่าเกลียดอ่ะไม่เอาอ่ะ
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
สาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางว่างหทัย พอรู้ตัวก็รักเธอ เต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิสมัยยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีว
มาเกลียด
ิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางว่า ฤดี
ว่างหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะนาลี
วนารี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลีเอ่ย
เอ้ยเรามาอัด อัดอัด
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเรา
อัดวิดีโอเพลงนี้ไหม แล้ว แล้วแล้วแบบ
ยังไงแล้วฟัง แล้วฟังแล้วไงแล้วส่งออกไปเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อัดไว้แล้วก็จะได้ฟังว่าตัวเองร้อง
ใช่
บักเหียขนาดไหน
มา เปิดเปิด ร้องบักเหียงขนาดไหน อย่าทำแบบนี้เลย มันไม่ดีหรอกกูคิดว่ามันใช่ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวางหทั
วางหทัย
ย พอรู้ตัวก็รักเธอเต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิสมัยยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวี
ฉันคิดตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวันฤดี
ว่างหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะนาลี
วนารี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วานาลีเอ่ย เพี้ยนเหรอเพี้ยนเหรอ
มันเพี้ยนตรงโอ้
โอ้ ยอดพิษสมัย ยอดรักอะไร โอ้จอมโอ้ โอ้ โอ้จอมขวัญชีวิ
เดี๋ยวนะยอดพิสมัยยอดรักอะไรโอ้โอ้โอ้
ต เวปิดไมค์ไว้เนี่ยเอามืออุดไมค์ไว้เนี่ย
มันไม่ดีหรอกคิดว่ามันใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มายืนตรงไหน ไม่ได้ปิดนะ
อืม เพี้ยน ด้วยกัน โอ้โหโคตรเพี้ยนเลย
เดี๋ยวจะบอกว่าตรงที่มันชัดที่สุดของพี่อะ
โอ้
โอ้ เนี่ยโอ้
โอ้
มันต้องเป็น ยอดพิสมัยยอดรักอะไรโอ้โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
เดี๋ยวพี่มา
โอ้จอมขวัญชีโอ้จอมขวัญชี
จัดการตัวเองแป๊บ เปียโนหาย
โอ้จอมขวัญชีวี
อย่างนั้น
อืม
พี่ตีมาอย่างนั้น
งั้นแสดงว่าอารมณ์ผู้ชายกับอารมณ์ผู้หญิงมันก็ต้องต่างกันใช่ปะ อืม
ไม่รู้ว่าหรือว่าเราครู acting มันก็ได้ก็เดี๋ยวลองเข้าลองลองลองครู
เออ เราจะรักภักดี
เพราะความรู้สึกคือมันหวานมาทั้งเพลงแล้วอะพอตอนจบแบบ มันแบบ
ฮะ
มันจะแบบอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะแบบเออเฮ้ยเอาแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวตกใจ
อืม หรือเปล่าแต่ผู้หญิงก็คงแบบ feel แบบ เขินๆไหมไม่รู้
เออมันจะประมาณแบบ
แบบเฮ้ย
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่ว่านาดีเอ่ย
มันจะแบบ หวานอ่ะแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าหวาน
ตรงคำว่าร้อยก็ได้พี่คำว่าร้อย พี่หวานให้หน่อยคำเดียวก็ได้
เรา
ร้อย
เราจะรักภักดีร้อย
ร้อย
เออ
วิญญาณชีวิต
เอาแบบนี้
ร้อย
มันจะไม่เพี้ยนใช่ไหม
ร้อยวิญร้อยวิญญาณชีวิต
ได้ก็ลองเก็บเก็บไว้จำจำไว้
ขอใส่แหวนสักแหวน
ใส่ไม่ได้ทั้งอันใช่ไหมดิมีอันนี้ใส่ได้
อย่าใส่ได้เหอะวันนั้น
อ๋อเออ ไม่เห็นนิ้วใหญ่ไปเริ่มเทิมอืม
นิ้วใหญ่ๆฮะ
ใครขีดพี่อ่ะ
วี วี อี
เราจะรักภักด
เนี่ย
ี
ตรงคำว่าสาง
ร้อยวิญญาณชีวิต
ละสางภาไทยแล้วก็ชีวีอ่ะ เออ
พี่เขียนไว้หมดแล้ว แต่เมื่อกี้พี่ก็ทำนะ
ใช่หรอไม่ไงกำลังจะบอกว่า
บอกว่าให้จำว่ามันต้องใช้ตรงนี้
ไม่ใช่
นะ
คือพี่ทำเวเห็นแต่เวแค่จะเล่าเล่าเออเวได้
เวได้ยินดิ อ่าไงต่อ
คือเวจะบอกว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้
จนอุตสาสา
ไม่ใช่แบบว่า
อ๋อเราขึ้นใช่ไหม
เออแบบ
จนอุตสา
หวานอ่ะ
สา
เออ แล้วก็หาไท
วางหทัย
ย เออแบบมันจะหวานอ่ะ
พอรู้ตัว พอ
โห
พอรู้ตัว
รู้ตัว โห
พอแล
รู้ตัว้
ว
พี่ มดกัดหัวปะ
ทำไมอ่ะ
มันแดง
สิวไหมนี่ปะ
ๆตรงนี้
เนี่ย
มันแดง
ยุบยุบยุบ พอรู้ตัว สเวล พอรู้
ๆตรงคำว่ารู้ด้วยมันจะ
มันสูง
หวานหวาน
มันไม่หวานแล้วพี่ พอรู้ตัว
เออมันสูงไงมันเลยหวานไม่ได้
น้อยลืม พอรู้ตัว
พอรู้
ไปใส่ตรงตัวน่าจะง่ายกว่า <coughs> พอรู้ตัวเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้
ถ้าพี่ก้มมันได้ปะคำว่ารู้
<coughs> นี่ไง
เออ นั่นดิ นั่นแหละ คือคือแอบทำเป็นแบบเหมือนหลบสายตาแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาแบบตัวอะไรอย่างเงี้ย
พอรู้ตัว
เออ เออเอาแบบนี้ก็ได้
พอรู้ตัว
เออ เออ
ก็รักเธอเต็มดวงใจ ยอดพิสมัย ยอดรักอะไร